มาดูทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะทำไมมันร้อนขนาดนี้เลยอะเมย์ก็เลยใส่เสื้อแบบสบายๆนะคะ ไม่ใส่เสื้อแบบสวยมากเท่าไหร่ใส่เสื้อแบบสบายๆแล้วก็หน้าก็ดำแต่ไปกรุงเทพมานี่คือแบบหน้าขาวมากเลยนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่บ้านเมย์แล้วนะคะ ก็พอดีว่าเมย์กลับมาเมื่อวาน แล้วก็ เมย์ได้ไปเที่ยวนะคะ คือเมย์กลับกลับมาเครื่องบินแล้วก็มาลงที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ แล้วก็เมย์ก็ได้ไปเที่ยวก็เลยไม่ได้อ่านวิดีโอแล้วเมื่อคืนก็กลับมา เอ่อ ดึกมากแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแกะพัสดุนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมย์แกะไปแล้วเพราะว่าพัสดุนี้มันมาตั้งแต่ตอนที่เมย์อยู่กรุงเทพ แล้วจริงๆแล้วพัสดุนี้นะคะก็ เมย์ให้แม่ได้แกะไปแล้วเนาะ ก็แม่เมย์ก็แกะอยู่เรียบร้อยแล้วก็ขาดไป อืมดูขาดไปมาก ดูสิ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ตกแต่งสวยมากเลย แต่เสียดายแม่เมย์แกะจนขาดไปแล้วนะคะ ก็ เอ่อส่งแบบรทบนะคะ ค่าส่ง สิบแปด บาทนะ แล้วก็จากร้านนี้เลยนะคะ จะเป็นร้านใน ไอ จี นะคะ นี่เลยนะ จะเป็นที่อยู่ของเมย์เองนะคะ แล้วก็จะเป็นที่อยู่ของร้านแต่เมย์ไม่ให้เห็นนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ เมื่อคืนเมย์ไม่ได้แกะดูเลยนะคะ ซึ่งจริงแล้ววันนี้มันก็จะมาแกะค่ะ ก็แกะดูกันเลยค่ะ อือจึ้ง ว้าว จะเป็นบันไดโซนะคะ อุ้ยนุ่มสโลมากเลย แล้วก็เป็นซาลาเปาคิวตี้ ครีเอทีฟนะคะ จริงๆแล้วสองตัวนี้เมย์ซื้อของปล่อยมานะคะ ของปล่อยก็จะเป็นของมือสองนั่นเองนะคะ จริงๆบันไดโซตัวนี้เป็นของมือหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ว้าว นี่จะเป็นบันไดโซนะคะ จะเป็นของมือหนึ่งนะ ว้าว ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นซาลาเปาคิวตี้ครีเอทีฟนะคะ เอ่อ ถาดรองแผ่นรองนี่คือยับแล้วนะคะ ตัวนี้จะเขียนว่า Cutie Creative แล้วก็ตัวเนื้อสกุชชี่ก็จะมีเขียนลายเส้นว่า Cutie Creative นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายเส้นหรือว่าอะไรสักอย่าง แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะ เป็นสีชมพูมุก นุ่มโลมาก แพ็กเกจย้ำนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้มันมีเอ่อบาร์โค้ดด้วยนะคะ นี่จะเป็นรอยแปะแต่ว่า ไม่รู้หายไปไหนแล้ว แม่เมย์ทำหายนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ นี่ก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าออเดอร์นะ เนี่ยค่ะ ก็โอเคค่ะ ก็เย้ดีใจมาก เดี๋ยวถุงซิปล็อกนี้จะเอาไปใส่หมีเบบี้แบร์นะคะ ก็โอเค นี่ของแถม นี่ของแถมนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ จริงๆแล้วมันยับตั้งนานแล้วนะคะ ตอนที่ได้มาก็ยังไม่ยับนะคะ เห็นแม่เมย์บอก แล้วแม่เมย์ก็แกะมันก็เลยยับ <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้เมย์ก็ได้พัสดุสองชิ้นนี้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะอุดหนุนใหม่อีกรอบนะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ